สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีวิธีการดีๆมาฝากผู้ชมอีกแล้วนะครับ ผู้ชมเคยมีปัญหานี้ไหมครับเนี่ย หูรองเท้าเอ่อเชือกปลายเชือกหูรองเท้าเนี่ยมันมันหลุดนะครับเห็นไหมผู้ชมเนี่ย ถ้าตามปกติแล้วมันจะต้องเอ่อมี พลาสติกหุ้มปลายแบบนี้นะครับเนี่ยแต่ว่าเวลาเราใช้งานเป็นนานเนี่ย มันก็จะหลุดนะครับเนี่ยเหมือนอันนี้อันนี้ก็หลุดนะครับ แล้วอย่างเช่นว่าถ้าเราจะร้อย ร้อยนะครับเนี่ยถ้าเป็นอันที่ไม่หลุดเนี่ยเราก็จะร้อยง่ายนะครับเห็นไหมเนี่ยร้อยเชือกรองเท้าง่ายแต่ถ้าเกิดมัน หลุดแบบเนี้ยโอ้โหยากมากเลยนะครับเนี่ยบางที มันปลายมันบานนะครับเนี่ยมันจะใส่ยาก ก็ใส่ได้นะครับแต่ว่ายาก วันนี้ผมมีวิธีการซ่อม เอ่อปลายหูรองเท้าเนี่ย ให้กลับมาใช้ใหม่เหมือนแบบนี้ใกล้เคียงแบบนี้เลยนะครับอ่ามาดูวิธีทำกันเลย อุปกรณ์เราต้องมีนี่สก๊อตเทปใสนะครับผู้ชม วิธีทำก็ไม่ยากเราก็รวบปลาย รวบปลายแบบนี้ก่อนนะครับ อืม รวบให้มัน เล็กๆเสร็จแล้วเราก็เอาสก๊อตเทปใส อ่า พันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวตรงเนี้ยต้องพยายาม บิดให้มัน เล็กๆนะครับผู้ชม อันนี้แล้วเราก็ ค่อยๆหมุน ค่อยหมุนสก๊อตเทปใส นี่ครับพยายามบีบบีบให้ปลายมันเล็กนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่เล็กเท่ากับที่เขาทำมาจากโรงงานนะครับแต่มันก็ยังดี อันนี้เราก็พันสักสองสามรอบนะครับ อืมนี่สักสองสามรอบก็พอนะครับผู้ชม นี่แล้วถ้าเราพันแบบนี้ มันก็อาจจะยังไม่ค่อยแข็งแรงดีนะครับ เราก็ต้องใช้ นี่เลยครับผู้ชมกาวร้อนกาวร้อนหรือจะเป็น กาวช้างก็ได้นะครับ อ่านี่เราก็เอามาหยอดหยอดตรงปลายมันนี้นะครับผู้ชม นี่ หยอดให้มัน อ่าซึมลงไป แล้วรอสักพักหนึ่งอย่าให้มันแข็งตัวนะครับผู้ชม นี่เดี๋ยวมันแข็งตัวแล้วเดี๋ยวมันก็จะแข็งเหมือนอันนี้เลย อ่ะเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง อันนี้ครับผู้ชมหลังจากที่ทิ้งไว้ประมาณ สามสี่ นาทีนะครับเนี่ยมันก็จะแข็งแล้วนะครับเห็นไหมแข็งเนี่ยแต่ว่ามันอาจจะอันใหญ่กว่านี้เล็กน้อยนะครับเพราะว่ามันยังไงมันก็สู้ที่เขาทำมาจากโรงงานไม่ได้นะครับแต่มันก็ใช้ใช้งานได้ดีนะครับนี่ดูเห็นไหมเนี่ยทีนี้เราก็สามารถร้อยได้นะครับเห็นไหมนี่ ไหมผู้ชมเนี่ย เห็นไหมเพราะว่าถ้าเราไม่ทำเอ่อปลายรวบแบบนี้นะครับมันจะร้อยยากมากเลยเห็นไหมเนี่ย มันก็สามารถ ร้อยได้ดีเลยนะครับ อ่าถ้าผู้ชมมีปัญหาเอ่อปลายเชือกแตกแบบนี้เราเรา ยังไม่ได้ซื้อรองเท้าใหม่แล้วเชือกแบบนี้บางทีมันอาจจะหายากนะครับหาซื้อยากเราก็ทำวิธีนี้ได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ